บ้านเราเองอย่างที่บอกไว้นะคะว่าสถานการณ์ในเชียงใหม่เชียงรายค่อนข้างน่าเป็นห่วงทีเดียวค่ะเพราะว่าการที่มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะเข้ามายังช่องทางธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตเกือบปกติเนี่ยนะคะก็สร้างความกังวลใจให้กับภาคการท่องเที่ยวประชาชนอย่างเราเองนะคะที่มีแผนอาจจะไปเที่ยวในวันหยุดยาวก็คือวันสุดสัปดาห์นี้หรือสุดสัปดาห์หน้าเองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับแผนด้วยเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีการปรับแผนมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยเราจะไปดูมุมมองนะคะของคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะโดยทางด้านของผู้ว่าราชการเชียงใหม่ค่ะได้บอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าดูในเชียงใหม่นะคะยังไม่ถือว่าการแพร่เชื้อนั้นกระจายในเชียงใหม่แล้วตอนนี้ก็ตรวจกลุ่มเสี่ยงเรียบร้อยแล้วประมาณหกร้อยรายด้วยกันซึ่งผลเป็นลบทั้งหมดนะคะผลเป็นลบก็แปลว่าไม่ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือว่าไม่ติดโรคโควิด สิบเก้า แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของเชียงใหม่เองก็ติดตามผู้ที่มีความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องบอกว่าตรวจแล้วผลเป็นลบก็ใช่ว่าจะหยุดตรวจให้กักตัว สิบสี่ วันสำหรับประมาณ หกร้อย คนเนี่ยนะคะกักตัวเสร็จปุ๊บนะคะก็จะตรวจต่อเนื่องจนครบ สิบสี่ วันถึงจะมั่นใจให้เขาออกมาใช้ชีวิตได้และตอนนี้เชียงใหม่ก็ยกระดับมาตรการการป้องกันแล้วด้วย ส่วนหน่วยงานข่าวความมั่นคงเองก็ตระเวนช่องทางเข้าออกตามธรรมชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้นะคะถ้าเราไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีการยกเลิกการจองห้องพักแล้วนะคะร้านอาหารเองก็ยอดขายร่วงลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโดยผู้อำนวยการภูมิภาคของภาคเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคุณสรัตสวดีอาสาสรรพกิจค่ะให้สัมภาษณ์กับ The Standard นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราประเมินไว้นะคะว่า สิบถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ในภาคเหนือเนี่ยก็น่าจะมีอัตราการเข้าพักเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะคะแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวเป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคเหนืออยู่แล้วแล้วก็คิดว่าจะมีคนมาท่องเที่ยวมากขึ้นประมาณสัก ห้าหมื่น คนสร้างรายได้ถึงกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาทแต่พอเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็นกันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะจนกระทั่งมีการระบาดที่เริ่มขยายวงไปยังคนใกล้ชิดหรือว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ทำให้มีการยกเลิกแล้วนะคะสำหรับห้องพักตั๋วเครื่องบินนะคะประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวห้องพักเนี่ยคิดเป็นมูลค่าความเสียหาย สอง ล้านบาท ตั๋วเที่ยวบินเนี่ยนะคะคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ทางด้านของผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะคุณยุทธศักดิ์สุภสรเนี่ยวันนี้วันที่สี่ธันวาคมก็จะเดินทางไปยังภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยไปสร้างความมั่นใจนะคะแล้วก็หวังว่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้างไม่มากก็น้อยคำถามคือถ้าเราเองมีความเกี่ยวข้องกับคนที่ มาจากช่องทางทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะนั่งเครื่องบินสายการบินเดียวกันนะคะ หรือแม้แต่ไปที่ตัว Farm Festival นะคะ เราต้องทำอย่างไร ประเด็นคือเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าเราจะเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงหรือต่ำให้พิจารณาในหลายมิติ มิติแรกคือดูความใกล้ชิดนะคะ ก็คือมีพฤติกรรมที่สัมผัสแตะต้องตัวกันหรือเปล่า หรือแม้แต่เรื่องของบริเวณที่เราอาศัยอยู่ เช่นในเครื่องบินเนี่ย อย่างแรกเลยหลายคนอาจจะคิดว่ามีความเสี่ยงสูงถูกต้องไหมคะ แต่ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ นายแพทย์โอภาสนะคะ ซึ่งเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยบอกว่าถ้าเราอยู่ในเครื่องบิน แต่สวมหน้ากากทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงจะเป็นความเสี่ยงต่ำทันที แต่ถ้าไม่สวมหน้ากากและเราอยู่สองแถวหน้า หรือสองแถวหลังจากผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย จะกลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เห็นไหมคะว่าบริบทมันแตกต่างกัน ส่วนใครที่นั่งรถโดยสารอย่างเช่นรถตู้รถบัสเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดสวมหน้ากากความเสี่ยงก็จะลดลง แต่ถ้าไม่สวมหน้ากากและนั่งอยู่ในรถเกิน สิบห้า นาที นี่กลายเป็นความเสี่ยงสูงขึ้นมาทันที ดังนั้นก็ต้องดูพฤติกรรมของพวกเราด้วยว่าอยู่ในคนกลุ่มไหนกันแน่นะคะ ทีนี้มาพูดคุยกันสักหน่อยดีกว่านะคะว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะผู้ประกอบการทำอย่างไร พูดคุยกับคุณกิติพัฒน์จิรกิจวิวัฒน์นะคะผู้บริหารของศิราสปานะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวแทนผู้ประกอบการเชียงใหม่ด้วยอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ คุณกิติพัฒน์คะ
ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ได้ยินชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับผม
เป็นยังไงบ้างคะผลกระทบจากผู้ติดเชื้อที่มาจากช่องทางธรรมชาตินะคะอาจจะเข้ามาทางเชียงรายแต่ว่ามีเดินทางมาเชียงใหม่ด้วยแล้วก็มีบางคนเป็นคนเชียงใหม่ด้วยเหมือนกันที่ผ่านมา สองถึงสาม วันนี้สถานการณ์เห็นได้ชัดไหมคะถึงการเปลี่ยนแปลง
ก็ก็มีลูกค้ายกเลิกบ้างนะครับณสถานณสถานการณ์ตอนนี้นี่ยอดจองก็มีลดลงประมาณสัก ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
อ่าณตอนนี้หวังว่าจะไม่บานปลายไปกว่านี้นะครับ
อือหือ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะจริงๆช่วงนี้ถือว่าเป็น
ครับ
high season ของทางภาคเหนือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังเริ่มต้นเข้า High Season เลยครับ
อืมแล้วเราประเมินรายได้ก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะในท่ามกลางโควิด สิบเก้า อยู่แล้วกับหลังเหตุการณ์นี้เนี่ยจะต่างกันเยอะไหมคะ
อ่าอันนี้หมายถึงช่วงช่วงก่อนที่จะมีโควิดเลยใช่ไหมครับ
เอ่ออาจจะเป็นสามช่วงก็ได้ค่ะก็คือก่อนโควิดพอมีโควิดแล้วก็มีเรื่องของคนที่แพร่เชื้อในช่วงวันสองวันนี้ค่ะ
ครับก็ถ้าตั้งแต่ก่อนสถานการณ์โควิดตั้งแต่แรกเนี่ยครับ ก็เวฟแรกนี่ก็คือลูกค้าโดยส่วนใหญ่เราจะเป็นชาวต่างชาติครับก็
อืม
หายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แปดสิบเลยเหรอคะโห
ครับ ครับครับแต่พอสถานการณ์นี้ก็
ค่ะ
พอลงมาในช่วงนี้ก็จะก็ลงไปถึงเก้าสิบเลยครับครับ
อืม
ครับ
ค่ะแล้วคนไทยเข้ามาช่วยมากน้อยแค่ไหนคะในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะมาตรการเราเที่ยวด้วยกันเฟิร์นก็เห็นว่ามีคนเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างต่างจังหวัดมากขึ้นเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางด้วยเหมือนกันขยับขึ้นมาบ้างไหมคะเฉพาะนักท่องเที่ยวไทย
ก็ต้องบอกว่ามาตรการนี้ของภาครัฐนี่ช่วยได้เยอะพอสมควรเลยครับทำทำให้
ค่ะ
อ่าจากที่ไม่มีลูกค้าเลยเนี่ยเราก็มีลูกค้าคนไทยเดินทางในประเทศมากขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็
อืม
เดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยสปาเนี่ยจะจะไม่ได้เข้าร่วมแต่ได้ก็ได้ได้ได้รับ
อ่าใช่
อ่า ข้อดีบ้างแต่ตอนนี้นี่ได้ข่าวว่าตัว
เข้าร่วมแล้ว
ตัว e-voucher ตัวนี้เข้ามาร่วมแล้วก็น่าจะได้ได้ตรงนี้อานิสงส์ตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยครับ
อ่าฮะ ค่ะแปลว่าก่อนหน้านี้อาจจะได้แค่ทางอ้อมแต่ว่าตอนนี้อาจจะได้ทางตรงแล้วนะคะจากมาตรการของภาครัฐที่ปรับเรื่องของผู้ประกอบการไม่ใช่แค่ร้านอาหารเท่านั้นแต่รวมถึงสปาด้วยทีนี้ถ้าพูดถึงการปรับตัวของเราเองนะคะอย่างธุรกิจสปาที่บอกว่าส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็หายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ผ่านมาอยู่ยังไงสายป่านสำคัญแค่ไหนสภาพคล่องเราบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าธุรกิจจริงๆเราใช้พนักงานจำนวนมากนะครับเพราะว่า
อืม
เราใช้พนักงานเนี่ยในการบริการบริการลูกค้าโดยตรงเราต้องบอกว่า
ค่ะ
ต้องเข้าไปช่วยลูกค้าอ่าตัวพนักงานก่อนแล้วก็ถ้าใครอยู่หอพักภายนอกเนี่ยเราก็ให้ปรับเข้ามาอยู่ภายในปรับบางสาขาให้เป็นหอพักเพื่อช่วยเขาลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำอาหารแบ่งปันคือพนักงานอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ่าลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่ไม่จำเป็นนะครับ
อืม
และในส่วนของลูกค้าเนี่ยเราก็ทำตามมาตรฐานที่สาธารณสุขและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำมาตรฐาน เอส เอช เอ ขึ้นมานะครับเพื่อ เอ่อดูแลเรื่องความสะอาดความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ในตัวเราเองเราก็เปลี่ยนจากกลุ่มลูกค้าคนไทยครับ จากจากชาวต่างชาติเนี่ยให้เป็นลูกค้าคนไทยนะครับปรับแพ็กเกจ
ค่ะ
ปรับราคา รูปแบบแล้วก็ทางการตลาดให้เหมาะสมนะครับกับคนไทยแล้วก็ได้ลูกค้าคนไทยมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะยังคาดหวังมาตรการอะไรเพิ่มเติมจากภาครัฐไหมคะสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเช่นเฟิร์นเห็นมีบางส่วนก็เสนอว่าอยากจะให้เข้ามาเรื่องของโคเพโคเพก็คือมาช่วย จ่ายค่าแรงให้กับคนงานธุรกิจที่ประสบกับผลกระทบโดยตรงอย่างโควิด สิบเก้า อย่างธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะอันนี้จะช่วยมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ถ้าช่วยตรงนั้นได้ก็จะดีมากเลยครับเพราะว่าก็เหมือนกับเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย
อืม อือฮึ
นะครับเพราะว่าตอนนี้รายได้เราก็ไม่ได้เยอะมากมายเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
อย่างไรได้เราหายไปกี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
อ่ารายได้อย่างที่บอกครับถ้าบวกกับสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันนี้ ที่มีคนลักลอบเข้ามาเนี่ยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้คนงานเรามีการปรับเรื่องของสวัสดิการหรือว่าจำนวนด้วยไหมคะตอนนี้ยังอยู่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมหรือว่าลดไปยังไงหรือเปลี่ยนรูปแบบจากประจำไปเป็น contract เป็นฟรีแลนซ์ยังไงบ้างคะ
อ่าก็ก็มีลดลงไปบ้างถ้าใครมีทางเลือกอื่นเนี่ยเขาก็จะไปทำงานอย่างอื่นก่อน
อืมค่ะ
นะครับส่วนที่ใครที่ อ่าไม่มีทางเลือกอื่นเนี่ยเราก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือช่วยเขาลดค่าใช้จ่ายเราก็ให้เข้ามาพักหอพักภายใน ทำอาหารแบ่งปันเพื่อทำยังไงให้เขาลดค่าใช้จ่ายและเขาอยู่อยู่ได้
อืม อือหือ
ครับ
ค่ะงั้นฝากทิ้งท้ายแล้วกันอ่ะชวนเชิญชวนหน่อยแล้วกันนะคะให้คนไทยอ่ะมั่นใจเรียกความเชื่อมั่นหนึ่งนะคะสองก็คือเพื่อที่จะช่วยผู้ประกอบการไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยค่ะอยากฝากอะไรทิ้งท้ายบ้างคะ
ครับก็อยากจะอยากจะให้คนไทยเชื่อมั่นนะครับว่าเอ่อภาคเหนือหรือเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยยังท่องเที่ยวได้อยู่ถ้าเราปฏิบัติตัวนะครับใส่หน้ากากนะครับแล้วก็ดูแลความสะอาดผมว่าตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะตอนนี้ภาคเอกชนที่เชียงใหม่ก็ลงขันกันครับก็เพื่อเรียกความมั่นใจว่าถ้าติดเชื้อเนี่ยยังไงก็จ่ายหนึ่งแสนหรือมีความเสียหายอะไรมากกว่านั้นก็จ่ายหนึ่งล้านบาทเนี่ยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ หมายถึงว่าจ่ายให้กับคนที่มาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่เหรอคะ
ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ ค่ะ จะได้เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่ง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นใครไปเชียงใหม่ก็หนึ่งเรื่องมาตรการเราดูแลดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้ามีปัญหาเช่นติดโควิด สิบเก้า จากการท่องเที่ยวเชียงใหม่ ผู้ประกอบการลงขันกันแล้วว่าเดี๋ยวดูแลให้ หนึ่งแสน บาท หรือถ้าความเสียหายมากกว่านั้นก็วงเงินสูงสุด หนึ่งล้านบาทด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายก็อยากฝาก
ค่ะยินดีค่ะ
ฝากนิดนึงนะครับว่าเอ่อด้วยความที่เราอยากอยากให้คนไทยด้วยกันนะครับช่วยรับผิดชอบ
อืม
ในในในตัวเองด้วยถ้ามีความเสี่ยงก็ก็คิดว่าควรจะต้องกักตัวนะครับเราจะได้ไม่เกิดสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดจริงๆนะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อคนรอบข้างและสังคม รวมถึงประเทศด้วย เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมูลค่าเนี่ยประเมินไม่ได้เลยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อมั่น วันนี้ขอบคุณมากจริงๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณกิติพัฒน์พร้อมกับผู้ประกอบการทุกท่านด้วย หวังว่าเราจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน เดี๋ยวทีมงานเองนะคะ หรือว่าเฟิร์นว่าหลายคนเองก็พร้อมนะคะ อยากจะไปช่วยสนับสนุนนะคะ แต่ว่าก็ต้องแสดงความมั่นใจในมิติของตัวเราเองก็ต้องป้องกันไปด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกิติพัฒน์จิรกิจวิวัฒน์ผู้บริหารของศิราสปานะคะ ก็พูดชัดค่ะว่ารายได้หายไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนแรกแค่ แปดสิบ แต่พอเจอคนที่ลักลอบเข้ามา แล้วก็มีความเสี่ยงจากประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่ายังใช้ชีวิตเกือบปกติแบบนี้นะคะ ก็อยากจะให้รับผิดชอบแล้วค่ะ ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพวกเราทุกคนนะคะ ถ้ารู้ตัวว่ามีความเสี่ยงกักตัวก่อนดีที่สุดนะคะ เพราะว่าระยะเวลาที่จะฟักเชื้อเนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่เห็นเธอเลยในทันที แต่ว่าเราก็เห็นกลุ่มแรกนะคะที่เข้ามาเนี่ยมีอาการแล้วแต่ก็ไม่ได้กักตัวด้วย เอามาคุยกันต่อกับอีกหนึ่งธุรกิจดีกว่านะคะ ตัวแทนท่องเที่ยวปางช้างนะคะ คุณธีรพัฒน์ตรังปราการนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทย สวัสดีค่ะ คุณธีรพัฒน์คะ
ครับผมครับ สวัสดีครับธีรพัฒน์พูดครับ
เป็นไงคะ เอาก่อนที่จะเกิดเรื่องของการเดินทางเข้ามาแบบลักลอบก่อนนะคะ เพราะเฟิร์นเชื่อว่าอุตสาหกรรมเรื่องของปางช้างอาจจะพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างมาก
ครับผม
อ่า เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาคะปีนี้
ก็คือหลังจากที่เราเริ่มปิดประเทศในช่วงอ่าเฟสแรกนะครับ แล้วก็ก็ปางช้างทั้งหมดก็ได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าช้างส่วนมากของประเทศไทยอ่ะคือราวๆ สามพัน เชือกจากทั้งหมด สามพันแปดร้อย เชือกเนี่ย
ค่ะ
ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ แล้วก็ปางช้างจำนวน สองร้อยห้าสิบ ปางทั่วประเทศนะครับ ก็ ต้องต้องปิดตัวลงหลายๆปางก็
โอ้
อ่าไม่สามารถเลี้ยงดูช้างได้ก็ปล่อยให้ช้างที่ที่มาจากต่างถิ่นนะครับกลับคืนสู่บ้านเกิดกันไปก็อยู่ในความภาระการเลี้ยงดูของ
อืม
ของชาวบ้านหรือของคนเลี้ยงช้างต่างจังหวัดไปนะครับก็
ค่ะ
หลายๆที่ก็เป็นปางช้างของชาวต่างชาติก็ ก็ทุกคนก็ถอยกลับฐานถอยกลับประเทศตัวเองไปก็ทิ้งไว้กับช้างให้เป็นหน้าที่ดูแลของคนไทยต่อไปนะครับแล้วก็ คนไทยก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเองแล้วก็ปรับตัวนะครับจากการที่เป็นปางช้างสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยคาดหวังเพื่อจะทำตลาดคนไทยนะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือซึ่งก็มุ่งไปที่ฤดูหนาวก็หวังว่าคนไทยจะมาเที่ยวครับก็เป็นความหวังที่จะพอให้
อืม อืม
ให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะครับก็ก็ยังไงก็ยังต้องหวังพึ่งคนไทยครับในที่สุดก็ก็เกิดกรณีดังกล่าวซึ่งผมก็เชื่อว่า
ค่ะ
อ่าภายในสิบวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าผลการตรวจ ของคนต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาเป็นลบนะครับแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ก็ยังหวังนะครับว่าคนไทยยังยังยัง ยังเดินทางขึ้นไปเที่ยวทางภาคเหนือแล้วก็สนับสนุนปางช้างอยู่ครับผม
ตอนที่มีโควิดเนี่ยนะคะพอเราเห็นสถานการณ์ที่อาจจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงเนี่ยนะคะสัดส่วนของนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมบ้างไหมคะ
ครับ ไม่ไม่เพิ่มขึ้นเท่าไรครับเพราะโดยปกติธรรมชาติของการท่องเที่ยวช้างแล้วเนี่ยมักจะเป็นในรายการท่องเที่ยวของชาวต่างชาติเป็นหลักซึ่งซึ่งสำหรับคนไทยแล้วก็
อ๋อ อืม
ก็ ยังไม่ถือว่าเป็น
ที่นิยมอือฮึ
ราย ชื่อรายชื่อสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับแต่ก็
ค่ะ
ช่วงหลังๆก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นจากอ่ากลุ่มผู้ปกครองที่อยากให้บุตรหลานนะครับได้ศึกษาได้มีความรู้เรื่องช้างได้ใช้เวลากับธรรมชาตินะครับซึ่งเราก็หวังว่ามันจะเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นครับผม
อือฮึ ค่ะ อืมแล้วเราปรับตัวยังไงล่ะคะเพราะว่าโควิดก็ยังไม่จบนะคะแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น สองสาม วันนี้อีกเนี่ยตอนนี้ทางด้านของผู้ประกอบการเขาทำยังไงกันบ้างหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินธุรกิจเป็นแบบไหนบ้างไหมคะ
คือณตอนนี้หลายๆที่ก็พยายามปรับตัวให้ให้การท่องเที่ยวช้างเนี่ยมัน ตรงกับความชอบของคนไทยเยอะขึ้นหลายๆที่ก็ปรับตัวเป็นในลักษณะของแทนที่จะเป็นเรื่องของช้างอย่างเดียวหรือว่ากิจกรรมทางช้างที่มันหนักหน่วง
อืม
หรือว่า อ่าใช้เวลาเยอะก็ทำให้มันสั้นขึ้นทำให้ราคาถูกลงเหมาะสำหรับคนไทยแล้วก็หลายๆที่ก็สร้างเป็นคาเฟเล็กๆหรือว่าเป็นร้านกาแฟที่ทำให้คนไทยไปนั่งพักผ่อนแล้วก็ได้ได้ชมช้างตามธรรมชาติได้นะครับซึ่งก็เป็นลักษณะของเอ่อรูปแบบทางการท่องเที่ยวที่ถูกดัดแปลงจากเรื่องช้างอย่างเดียวนะครับให้มาเป็นเรื่องช้างบวกกับอ่าสิ่งที่นักท่องเที่ยวคนไทย
อืม ค่ะ อา อืม อืม
ชื่นชอบนะครับในการเลือกครับผม
อืม ค่ะ
ก็ครับ
อยากฝากอะไรให้กับภาครัฐบ้างไหมคะว่าเราต้องการการดูแลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะตอนนี้ เอ่อ ช้างเนี่ยไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองในลักษณะของธุรกิจ แล้วก็คนเลี้ยงช้างก็ได้ผ่านจุดของความพยายาม แล้วก็ได้พิสูจน์ให้คนไทยทั้งประเทศและรัฐบาลเห็นแล้วว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ปิดประเทศแล้วการท่องเที่ยวหยุดชะงักลงเนี่ย คนเลี้ยงช้างได้สู้จนถึงที่สุด ไม่มีใครทอดทิ้งช้างให้ ให้ ให้อดอาหารนะครับแล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเทแล้ว
ค่ะ
แล้วมันก็ผ่านมาในเดือนที่ แปด เดือนที่ เก้า ซึ่งต้องยอมรับจริงว่าทางภาครัฐได้ปล่อยมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งทุกๆมาตรการล้วนแต่เป็นมาตรการที่ออกแบบมาเพื่อเพื่อคนทั้งหมดเลยนะครับ
อืมค่ะ
เพื่อคนทั้งหมด แล้วก็ยังไม่มีมาตรการใดๆเลยที่เป็นมาตรการที่จะสนับสนุนให้ให้ช้างอยู่รอด ซึ่ง อ่า ไม่ว่าเราจะใช้เหตุผลว่าช้างเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของชาติ ไม่ว่าจะใช้เหตุผลเรื่องช้างเป็นสัตว์อนุรักษ์ ไม่ว่าจะใช้เหตุผลว่าช้างเป็นสัตว์ที่มีส่วนในธุรกิจท่องเที่ยว ใดๆทั้งสิ้นน่ะจะหยิบ
ค่ะ
เหตุผลมาเพียงแค่หนึ่งเหตุผลก็สมควรแล้วนะครับ ที่
ต้องดูแล
ประเทศไทยเนี่ยควรจะ อ่า หันมาให้ความสนใจนะครับ แล้วก็ อ่า อยากจะให้ทราบว่าช้างในเมืองไทยมันลดลงอย่างมาก แล้วก็คนเลี้ยงช้างก็ได้พยายามจนถึงที่สุดแล้ว
อืม ดูแลแล้วอืม
แล้วตอนนี้ก็ อ่า ถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่รัฐบาลไม่เข้ามาเป็น ไม่เข้ามาเป็นฮีโร่เพื่ออบอบอุ้มช้างนะครับ มันก็จะเกิดผลที่ว่า เอ่อ คนเลี้ยงช้างก็ยังไงก็ต้องจำเป็นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนหารายได้ เพราะฉะนั้นรูปแบบการหารายได้ใน ในรูปแบบที่คนเลี้ยงช้างหลายบางท่านหลายๆที่พอทำได้ มันก็ออกอาจจะออกมาในรูปแบบที่ ที่เรา มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในรอบสิบ
อืม
หรือ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการพาช้าง อ่า เดินตามสถานที่ต่างๆ เพื่อจะขายกล้วยขายอ้อย
อืม
หรือว่าการใช้ช้างไปลากไม้ในสถานที่ต่างๆ
ค่ะ
หรือชายแดน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลผมมองว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ ที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมในบางสถานการณ์ ซึ่ง ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่ามันไม่ได้มีเรื่องถูกหรือมีเรื่องผิด แต่มันเป็นเรื่องที่ของความพยายามจะอยู่รอด เพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลายๆสิ่งที่เราเคยได้ยินมาไม่ว่าจะเป็นช้างเหยียบกับระเบิดช้าง อ่า มีปัญหากับอุบัติเหตุในระหว่างการเดินตกท่อตกถนนอะไรต่างๆ
อือฮึ
มันก็จะกลับมาอีกในรูปเดิม ซึ่งมันก็เป็นคำถามที่ย้อนกลับไปว่าคนไทยและรัฐบาลไทยพร้อมหรือไม่ที่จะให้เหตุการณ์เหล่านั้นมันย้อนกลับคืนมานะครับ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เราจะสรุปว่าคนเลี้ยงช้าง
ค่ะ
อ่า อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้รับผิดชอบหรือไม่ได้รักช้างนะครับ เพราะว่าทุกคนมันผ่าน ผ่านกระบวนการอดทนและต่อสู้มาด้วยตัวเองจนถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับก็
ค่ะ ถ้าถ้ามีคนอยากช่วยเหลือนะคะอันนี้ในมุมของรัฐบาลซึ่งต้องเห็นความสำคัญแล้วแหละไม่ใช่แค่คนแต่ว่าต้องช่วยกันอนุรักษ์ช้างนะคะแล้วก็เรื่องของปางช้างให้อยู่รอดได้เพื่อไม่ให้ช้างต้องมาทำในสิ่งที่หลายคนไม่อยากเห็นใช้คำนี้ดีกว่านะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ถ้าคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยอยากจะช่วยเหลือเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างไหมคะมูลนิธิการบริจาคหรือว่าสนับสนุนในมิติไหนบ้างคะ
ด้วย ด้วย ด้วยสิ่งที่ผมรับผิดชอบ ด้วยโครงการที่เราเริ่มมาตั้งแต่เริ่มปิดประเทศนะครับ คือปลายเดือนมีนาเนี่ย ทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทย ซึ่งเป็นองค์กรที่ มุ่งมั่นในการส่งเสริมให้เอกชน หรือว่าผู้เลี้ยงช้างรายย่อยและรายใหญ่
ค่ะ
ไม่ว่าใครก็ตามที่เลี้ยงช้างในเมืองไทยเนี่ยสามารถประคับประคองการเลี้ยงช้างให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยก็ได้เปิดโครงการขึ้นมา เราเรียกว่าโครงการ ร่วมด้วยช่วยช้างฝ่าวิกฤตโควิดสิบเก้า
อืม
นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจจะ
ค่ะ
คาดว่า ภาวะการ ระบาดของโควิดจะควบคุมได้ภายในปลายปีนี้ แต่ตอนนี้มันพิสูจน์แล้วว่ามัน มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะต้องต่อไปอีก
ค่ะ
ถึงปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็
อะฮะ
ก็ยังจำเป็นจะต้องได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระดมทุนจาก จากผู้มีจิตเมตตาต่อช้างนะครับ แล้วก็ทางสมาคมก็
อา
ยึดมั่นในเรื่องของการ
ค่ะ
ใช้เงินบริจาค แล้วก็ยึดมั่นในเรื่องของการดูแลช้างให้ถึงที่สุด โดยเรามีหลักการว่า
อืม
เราจะซื่อสัตย์ สามประการนะครับ คือซื่อสัตย์ต่อช้าง
ค่ะ
ซื่อสัตย์ต่อผู้บริจาค แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากโครงการหรือว่าให้ติดตามงานของ
ได้ค่ะ สมาคม
สมาคมสหพันธ์ช้างไทยทางเพจหรือทาง
ได้
Facebook นะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณธีรพัฒน์ไว้เดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะเฟิร์นเชื่อว่าเดี๋ยวคนไทยใจดีช่วยกันอยู่แล้ว
ครับ
รัฐบาลเองก็ต้องกลับมาเห็นความสำคัญกับสัตว์ที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าโหใจเขาบางเหลือเกินด้วยอย่างช้างไทยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ